วันนี้ก็สวัสดีครับนะ วันนี้ก็มาพูดเรื่องเจ้าภาพนะครับ เอฟ ซี เนาะ
เรื่องไปตั้งคำถามกับเขา
เออเรื่องไปตั้งคำถามนะครับ จะมีรายที่เจ็ดแล้วพี่แมวสวัสดีจ้าพี่แมว <laughs> เออมีการตั้งคำถามนะครับ จะเล่นเป็นรายที่เจ็ดแล้วนะครับ หูขี้ก็เป็นร้อนเป็นลนนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้นะจ๊ะ เออเป็นห้อนเป็นห้นนะครับ เอฟ ซี ตั้งคำถามจะเอากูแล้วไปคอมเมนต์ที่อะไรช่องหวานเจี๊ยบนะครับ เอฟ ซี <laughs> เออนะครับนะจะมาฟ้องผมอะไรจะมาอันนั้นผมเรื่องอะไร ผมก็ตั้งคำถามนะวาซันนะครับ เอฟ ซี นะ เออนะครับตอนนี้นะครับไม่เว้นนะครับฝ่ายเดียวกันก็จะฟ้องเดียวเลยนะ ฟ้องกันแล้วนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้นะครับนะเกิดมหกรรมการฟ้องนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้เนาะ ว่าไปเว้าเรื่องส่วนตัวของเขานะครับ เอฟ ซี อ่านิทานเรื่องนี้กับผัวกับเมียป๋ากันนะครับ เอฟ ซี หมอนี่ไปตั้งคำถามบาทนี้ <laughs> เออไปตั้งคำถามนะครับมึงมาตั้งคำถามกูบอปัดว่า
ภาษาอย่างเขาเตือนเขาเตือนซื่อๆกันยังโดนถีบว่ามาตั้งคำถามมึงโดนฟ้องแน่นอน
เออนะ เออ <laughs> เออ มึงตั้งคำถามบ่ได้มึงให้ความคิดเห็น เออ มึงให้ความคิดเห็นบ่ได้เออมึงมาตำหนิตีเตียนกูบ่ได้ เออไปตำหนิก็บ่ได้เห็นบ่อีจังไร <laughs> นี่แหละครับนะ นี่แหละครับดูฝ่ายของเขานะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ มันก็เหลือไม่กี่ช่องหรอกครับพี่น้องที่เลียผ่าดากอยู่ตอนนี้นะครับนะ เออก็จะมีช่องใครนะครับหลักๆนะครับอีอีอะไรอี อีหนูสิงตาสวดอีผมหน้าหมา อีหีบานพุ่นวุ่น <laughs> แล้วก็มีใครอ่าหวานจ้อย <laughs> โอ้ยตายแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเออตายตายตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ โอ้นะครับมันว่ามันมาตั้งคำถามหมอนี่มาตั้งคำถาม ว่าเป็นอย่างสูยังป่ากัน <laughs> เออเพราะอะไร มันว่อนอยู่ในโลกโซเชียลแล้วคุณมาพูดเองอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เอฟ ซี นิทานเรื่องนี้เรื่องป่ากันกันยังสิฟ้องสิร้องกัน ไผเว้าบ่ได้เออไผเว้าบ่ได้สูห้ามเว้า <laughs> โอ้ยจักมันไผเด้อนะครับ เอฟ ซี เนาะ เออผมกลับมาสอยต่อนะครับ เอฟ ซี นะมาสอยต่อแสกันนะครับ เอฟ ซี นะตอนนี้ ขิวกันกึบขิวกันกล่อมแล้วนะ เออยังมาท้าเลยนะครับ เอฟ ซี ของเจ้าภาพใครจะถอนติดตามก็ถอนได้ <laughs> ผมไม่สนผมไม่สน นั่นน่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่านะ พวกริ้วล้อนะครับพวกลูกๆทั้งหลายแหล่นะครับเมื่อแม่สั่งการนะครับ เอฟ ซี จัดการมัน อ่านะมันมาตำหนิตีเตียนกู พวกฮานี่ ว้ายครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าคะแนนได้สั่งการมา <laughs> จัดแล้วครับพี่น้องนะ เออหูหลูไปแล้วครับบานนี้ <laughs> เออนะ โอ้ครับผมนะ หูหลูไปแล้วก็แย่งกันเว้าแล้วครับบาดนี้นะ แย่งกันเว้าครับอีหนูซิ่งตาสวดแห่งกวามูบาดนี้นะ เออมาขายข้าวแกงกอกวามู <laughs> เออใครก็อยากเป็นหนึ่งนะ เอ่ออียานก็รู้สึกว่าจะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับตอนนี้เนาะ <laughs> อียานนะครับเนาะโอ้ไก่เห็นเนาะไก่เห็นอันตีนงู งูเห็นนมไก่ <laughs> โอ้ไก่ก็มีนมอยู่เนาะโอ้ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ <laughs> โอ้ยนะครับเนาะเห็นเบิร์ดแหละครับนะเพราะอยู่ด้วยกันนานนะรู้ รู้จักนิสัยรู้จักพฤติกรรมกันนะครับพี่พีนะ เออนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้นะครับเจ้าภาพนะครับจะเล่นนะครับหูขี้แล้วนะ ข้อหาอะไรครับข้อหาไปถาม <laughs> เออนะ นิทานเรื่องนี้ก็โอ้ยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมีประเด็นเยอะแยะมากมายก่ายกองนะกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะครับนะ เออ <laughs> เออนะครับเรื่องราวไก่กองที่มันเกิดขึ้นไทยบ่จากไทยแล้วตอนนี้ อ่าจะว่าว่าถือใจมาตำหนิกูกูฟ้องแม่มันนะครับตอนนี้นะ เออนะครับตอนนี้ก็หูขี้นะครับออกมานะครับนะออกมาพูดแล้วนะแค่ผมตั้งคำถามแค่นี้จะเป็นอ่าจะเอาผมเป็นรายที่เจ็ดแล้ว <laughs> เออนะเขาบอกอยากให้มึงมาวิพากษ์วิจารณ์เข้าใจบ่ อืมเขาบอกอยากมึงมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของเขามันก็พูดว่าถ้าไม่อยากให้ผมพูดถ้าไม่อยากผมตั้งคำถามเนี่ย อ่า คุณจะออกโซเชียลทำไม เออเพราะอะไรสื่อหลักสื่อใหญ่ว่อนออก ว่อนหมดแล้วนี่ล่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะเออก็ไม่ได้สนเด้อนะ อืมนะ ตอนนี้กูหูขี้ก็เริ่มขิวแล้วนะครับ เอฟ ซี ขิวเจ้าภาพแล้ว <laughs> เออนะครับหูขี้ขิวแล้วนะครับ เอฟ ซี เนาะ เออนะครับพี่น้องก็เกิดมหกรรมการแฉกันเกิดขึ้นแล้วนะออกมาตั้งคำทงคำถามนะครับ เอฟ ซี แล้วเจ้าภาพนะครับไปนั่งกับอ่าทนายแก๊ปนะครับ เอฟ ซี เออในวันนั้นน่ะนะเรื่องไปถึงไหนแล้ว เออถ้าผมว่างผมจะเข้าไปสภ.เลยนะ ไปถึงไหนแล้วเออนะมันอยู่เรื่องอยู่ที่ เอ่อสภ.หรือเปล่าหรืออยู่ที่อัยการหรือเปล่าไปถึงไหนแล้วนะ เออหน้าตาเจ้าได้อารมณ์มากเออไปถึงไหนแล้วนะ <laughs> โอ้ยตายแล้วนะที่ที่ไปไลฟ์สดเคียงข้างกันน่ะ มันไปฮอดสายแล้วนั่นน่ะ เออนั่นน่ะ เออมาถามด้วยนะว่าจะเรื่องที่ว่าจะฟ้องหมูตอนนะไปถึงไหนแล้วผัดวะ ครับผมเออไปถึงไหนด้วยไปถึงไหนแล้ว ตอบ เอฟ ซี ด้วยตอบสังคมด้วยผัดว่าอ้าวนะครับ เอฟ ซี เป็นจังไดสูยังมาแสกันแบบแน่บาดนี้นะนะ สูมาแสกันแบบไหนอีกบาดนี้ตายแล้วนะ เอากันแล้วตีกัดกันแล้วตีบาดนี้ หมอนี่ก็พอพอใจนะครับพี่น้องเอ้ยหูขี้นี่ก็โอ้ยนะครับ เอฟ ซี เนาะ เออนะครับนะ หูขี้นี่ก็เริ่มขิวแล้ว กูมาตำนี่แค่นี้มึงมีอารมณ์กับกูนะมึงจะฟ้องกูเลยนะ นั่นนะนะครับ <laughs> นะ เขาไม่จงนะ อืม ขนาดน้องมันก็ยังเมียนเมาเด้อ <laughs> นับภาษาอย่างมึง
นับภาษากับน้อง
เข้าใจบ่
แม่ก็ยังสิเอา
ว้ายขนาดแม่มันก็ยังสิเมียนเมาก็ยังสิเอาไปน้ำกันอองลองอองลองพุ่นน่ะ โอ้ยตายแล้วนะนับภาษาอย่างมึงมึงอย่าไปหือนั่นน่ะ
อย่าไปหือ
นับภาษาเงินหมื่นเพิ่มก็เป็นหมื่นหมื่นหมื่นหนึ่งก็ไม่เป็นไรหรอกนะ อืมเป็นเจ็ดหมื่นก็แล้วกันนะตื่มเข้าไปอีกนะ <laughs> เออนะครับหูขี้ก็ทนไม่ไหวนะครับพี่น้องขึ้นไลฟ์สดด่วนนะครับ เอฟ ซี แสพฤติกรรมกันแล้วนะครับนะ อ่านะครับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะจ๊ะตอนนี้นะจ๊ะนับประชังยังหำเอ้ยนะแม่มันก็ยังสีฟ้องเข้าใจบ่ <laughs> เออนะ แม่มันก็ยังสีฟ้องน้องมันก็ยังสีเมียนเมาจักมันไปเลยเด้อครับผมนะ เออเขาสิไปสนใจที่เขาสิไปออนซ่อนตัวตี <laughs> เออนะเขาไม่อยากให้เว้าเรื่องของเขาเนี่ยมันเอาแค่ก็แค่มาถามปะวะ เออถามตรง
ถามกับถามกับไร
ถามตรงพดบ่ นะเออถามตรงเกินไปหรือเปล่านะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> โอ้ยตายตายตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ นี่แหละครับคือมหกรรมการแฉกันเกิดขึ้นนะครับรู้ไส้รู้พุงอ้าปากพอเห็นตะลิ้นไก่เห็นหอดตับเห็นหอดไต <laughs> เห็นหอดใส่พี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยเห็นเมิดนะครับอยู่ด้วยกันรู้พฤติกรรมรู้ไส้รู้พุงรู้ตับรู้ไตกัน
ทำไมเห็นทะลุฮอดก้น
เออนี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ผมก็นี่นะทำไม อ่าให้ผมไปเซ็นนั่นเซ็นนี่ เออ ไปร้องเรียนนั่นร้องเรียนนี่เออตมงตมอืม ผมก็อยากอ่า อยากให้อ่าผืนป่า
อย่าคืนพื้นป่า
เอออยากคืนผืนป่าอยากให้เป็นสภาพเหมือนเดิมสภาพปกติ
ให้กับ แล้วแล้วกูถามหน่อยว่าถ้าอันอัน
อืม
คนที่พามึงไปร้องน่ะเขาให้ดูภาพถ่ายทางอากาศย้อนไปสิบปียี่สิบปีไหมว่าสภาพมันเป็นยังไง
อืม
มึงอยากให้มึงอยากให้สภาพมันเหมือนเดิมน่ะ
อืม
เขาได้ให้มึงดูไหมเออนะ
เออ เขาให้เบิ่งอยู่บ่บัดนี้
ว่า ได้มีการทำกินตั้งแต่ปีไหนปีไหนน่ะเออเขาได้ให้มึงดูไหมมึงมาเรียกให้มันเหมือนเดิมน่ะคำว่าเหมือนเดิมของมึงน่ะคือยังไงเออนะ
อืม มะ บ่อยากให้ปากใหญ่คือเก่า
เอออยากให้เป็นป่า
เออเขาเฮ็ดหยัง
ปกติมันก็ไม่ได้มีต้นไม้ใหญ่อยู่แล
เขาเฮ็ดหยัง เขาป้ลูกหยังอยู่หั้นเขาปลูกกล้วยแต่ว่าปลูกหน่อไม้แต่ว่าอยู่หั้นน่ะ
ว อืม มึงอยากให้เอาอันอยากก็อยากให้เอาอยากก็อันตอมอออกบ่เออ
<chuckles> โอ๊ยตาย อาครับผม
เออแล้วมันคืบไหมเออ
มันบ่คืบบัดนี้
อยากเอาออกแห้งก็มาเอาออกเองจ้า
อืม ครับผมเนาะ เออ
<laughs> เออนะอยากเอาออกมากๆก็มาขุดเอาเองเลยจ้าอืมนะ
อืม <coughs> แต่เพิ่นก็ว่าผลสุดท้ายก็ไม่เห็นอะไร
ไม่เห็นผลอะไร
ไม่เห็นผลอะไร
แต่คนที่ช่วยก็คือคือมึงไง
อืม ครับผม คนที่ซวยก็คือผมไง
เออ
อืม เพราะอะไร ต้องผมก็ อ่า ต้องเติมน้ำมันมา อืม เสียเวลา
ดำเนินการอะไรเขาต้องติดต่อคนที่ร้องใช่ไหมอืมคนที่เซ็นนะร้องอ่ะอืม
อืม อ๋อครับผม คนที่เซ็นเวลา อ่า เขาจะอะไรใช่ไหม เขาก็จะติดต่อมาคนที่ร้องใช่ไหม
อืม เขาจะประสานกับคนที่ร้องใช่ไหมเออ
เออ ใช่ไหม อา มันก็บอกว่าทำไมผมไม่ไปเซ็นเรื่องที่อะไร ปปง
อืม
เออ ๆ เพราะอะไร มันก็จะเดือดร้อนผมในการเดินทาง
เพราะว่ารับผิดชอบมาหลายเรื่องแล้วเซ็นมาหลายเรื่องเออเซ็นมาหลายเรื่องแล้ว
เออรับผิดชอบมาสองเรื่องแล้วเซ็นมาสองเรื่องแล้ว เออ
<laughs> พอมีเรื่องพอมีเรื่องมีราวกับผมไม่เห็นมีใครช่วยผมเลืยเหมือนว่าเออ
อ ม เออ ก็เลย
จะคิดค่าอันค่าวิชาชีพอีกพี่น้องเอ้ยขนาดเหตุมาน้ำกันอยู่เคียงบาเคียงไรกันมานั่นน่ะเออเขาก็เลยออกมาแฉกันค่ะตอนนี้น่ะเออ
อืม ครับ ก็เลยให้ ก็เลยให้ผู้กองเซ็นบาดนี้
<laughs> ผู้กองเซ็น
ผู้ผู้กองเซ็นพี่น้อง เอฟ ซี ลดตำแหน่ง
<laughs> คือลดตำแหน่ง
ลดฮวบเลยแหละครับ พี่น้องตอนนี้เนาะ <chuckles> ให้ผู้กองเซ็นล่ะครับบาดนี้
<laughs> ลดเป็นผู้กองว่ะเดี๋ยวนี้
เออนะ
อ่าเอา
เออ ลดตำแหน่งฮวบเลยนะครับ ตอนนี้เนาะ หมดสภาพนะครับ เอฟซี
คือลดลดปันไหนก็คือเป็นจ่าซะนะ
โอ๊ย ลดมาจักหน่อยนะ ลดฮวบเลยนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้เนาะ อ่า รอการ เขาว่าหยัง รอ รอสอบสวนอยู่ตอนนี้เนาะ
อืม
อ่า เรียกหยังเขาเอิ้นว่ารอ อ่า สอบวินัยอยู่ตอนนี้ <laughs> เออนะครับนะ
เขาตรวจเขาตรวจสอบวินัยอยู่บ่เนี่ยโอ
เออตรวจสอบวินั้ยอยู่
แต่ตอนนี้ต้องเลือกลดขั้นเนาะเออลดลด
<coughs> ลดตำแหน่งก่อนนะครับ ตอนนี้นะ
เออลดตำแหน่งก่อน
อา นะ